ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ นิตยสาร Gourmet and Cuisine
ลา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  Money Expo
งวดนี้นะครับสำหรับการออกแบบบูธในงาน Money Expo ของหาดใหญ่นะครับก็ เรียกว่าทำเป็นพิเศษนะฮะเพื่อรองรับ Digital Banking โดยเฉพาะนะฮะเพราะฉะนั้นดีไซน์นี้จะเป็นดีไซน์ที่ เน้นไปทางด้านดิจิทัลมากขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์ของเราคือ KTB Net Bank นะครับก็ พร้อมที่จะให้บริการนะครับแล้วก็มีความ การให้บริการที่ครบถ้วนสมบูรณ์และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือปีนี้เนี่ยคงจะอยู่ในระหว่างของการปรับโฉม Net Bank ครั้งใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ผู้เข้าร่วมงานนะฮะแล้วก็ประชาชนผู้สนใจเนี่ยอาจจะเข้ามาทดลองใช้ KTB Net Bank กับเราได้ครับ
มหกรรมการเงินของคุณเท่านั้น Money Expo
ถ้าในแง่ของสินเชื่อเองนะครับเราเอาขนไปเต็มที่นะครับสินเชื่อทุกประเภทเลยนะครับได้ตั้งแต่สินเชื่อบ้านเนี่ย rate พิเศษเลยนะครับ 0.6% นะครับหาได้ในงานนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสินเชื่อส่วนบุคคลเองเนี่ยเราเอาลงไปเนี่ยเอาใจข้าราชการและพนักงานวิสาหกิจโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้กับกลุ่มนี้โดยเฉพาะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพวกพนักงานเอกชนนะครับที่มีเพโรผ่านเราเนี่ยวันงวดนี้ที่ลงไปเนี่ยก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเลยคือ MRR บวก5นะครับก็ลดลงจากอัตราปกติสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเราเลยนะครับแต่ว่าต้องการสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับงวดนี้ก็ลดเป็นพิเศษเลยฮะลดจาก 20% เหลือ 15% นะฮะก็พบกันได้ที่ในงานนะครับอันนั้นก็จะเป็นสินเชื่อของส่วนบุคคลแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าที่เป็นลูกค้า SSME นะครับก็ยังสามารถที่จะมาที่บูธเราได้เราเอาลงไปเนี่ยด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษที่ MRR บวก2และ MRR บวก1ตามวงเงินนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังขนทรัพย์สินต่างๆนะที่เรียกว่า NPA เนี่ยฮะลงไปให้บริการกับทางลูกค้าทางหาดใหญ่นะครับเพื่อคัดเลือกได้โดยที่เรามี Promotion ของสินเชื่อเพื่อซื้อ NPA ด้วยอัตราดอกเบี้ย 0% นะครับทั้งปีเลยในปีแรกนะครับเพราะนั้นก็เข้ามาลองเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ครับ
ของคุณให้เป็นจริงจะทำเรื่องไหนทำได้ทุกอย่าง
ต้องบอกว่าเงินฝากเนี่ยช่วงนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะค่อนข้างต่ำสักหน่อยนะฮะแต่ว่าเพื่อความพิเศษของ ทางหาดใหญ่นะครับโดยเฉพาะเลยเนี่ยในวันที่ 10-12 มีนาคมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากพิเศษเนี่ยคือ Super Tax นะครับ Tax Max เนี่ยตอนนี้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 2.95% นะครับแล้วก็สามารถเลือกระยะเวลาได้ 24 เดือน 36 เดือนหรือ 48 เดือนนะครับอันนี้ก็เพื่อส่งเสริมการออมเงิน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าดอกเบี้ยช่วงนี้ต่ำเราก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยเข้าไปเสริมด้วยผลิตภัณฑ์การลงทุนอื่น อย่างเช่นกองทุนรวมนะครับโดยที่กองทุนรวมในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าท่านผู้ที่สนใจนะครับเรื่อง การลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับกองทุนรวมที่ออกใหม่เลยเนี่ยคือกองทุน CLMVT นะครับก็จะลงทุนใน ประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่ ประเทศกัมพูชานะครับลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนาม อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจมาก หรือหากสนใจในกองทุนที่ลงตาม industry ต่างๆ ผมว่าก็ยังมีบางตัวที่ยังน่าสนใจอยู่ หากเป็นผู้ลงทุนที่ดูเรื่องของเงินปันผลเป็นหลัก กองทุนปีนี้ของเราคือ KTSE เนี่ยได้รับเรตติ้งที่เนี่ยให้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับการจ่ายเงินปันผลที่สูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีผลิตภัณฑ์กองทุนรวมที่หลากหลายให้สำหรับผู้ลงทุนผู้สนใจนะครับได้เลือกกันครับ
เป็นจริงจะทำเรื่องไหนทำได้ทุกอย่าง
นอกจากในงานแล้วยังสามารถติดต่อที่สาขาหรือว่าKTB Net Bank หรือ ATM ได้เลยในการสมัครพร้อมเพย์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าสำหรับผู้ที่มางานแล้วสนใจที่จะเป็นลูกค้าของเราหรือว่ามาสมัครพร้อมเพย์เพิ่มเนี่ย เราจะมีของเล็กๆน่ารักนะครับสำหรับ ที่โยงกับน้องวายุของเรานะครับถ้าทุกท่านเคยเห็นแล้วจะน่ารักมากนะครับ ก็จะมีของชำร่วยเป็นของน้องวายุเนี่ยมีให้สำหรับทุกท่านที่มาผูกพร้อมเพย์แล้วก็ทำรายการกับเราครับ
เท่านั้น Money Expo
ในเบื้องต้นแล้วถ้าสมมติว่าปกติถ้าไปงานนะครับเราจริงๆแล้วสิทธิการใช้เนี่ยผมว่าคิดว่าเราอาจจะต้องจองไว้ก่อนได้ เพราะว่าถ้าสมมติไปกู้บ้านอาจจะไม่ต้องเอาขนอะไรไปเยอะ หลักๆเลยเนี่ยขอบัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะฮะอันนี้ขอให้พกไปนะครับส่วนหลักฐานอื่นๆเนี่ยน่าจะตามติดตามมาได้นะครับยกเว้นว่าถ้าท่านต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นสินเชื่อ SSME ก็ให้ดูเรื่องของเอกสารประกอบรายได้นะครับว่างบเป็นยังไงอย่างเงี้ยฮะอันนี้ให้เตรียมไปด้วยสำหรับพนักงานเองเนี่ยต้องบอกว่า ทางทีมภาคใต้ของเรานะครับก็เรียกว่าขนเป็นทีมใหญ่ เพื่อไปรองรับการให้บริการที่บูธของเราอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พนักงานของเราทุกคนนะครับคงได้รับการอบรมและการ train อย่างเต็มที่ทั้งในแง่ของ tools และในแง่ของความรู้ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับทางการเงินให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดครับ
ตราสารหนี้ลงทุนทองคำกองทุนมากมาย
ก็ในวันที่ 10 11 และ 12 มีนาคมนะครับ อีกอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับให้ประชาชนนะครับผู้สนใจประชาชนในเขตจังหวัดสงขลาในอำเภอหาดใหญ่เอง หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ลองแวะมาที่งาน Money Expo นะครับไหนๆเขามีการจัดงานลงในพื้นที่แล้ว ผมคิดว่าคนในพื้นที่น่าจะฉวยโอกาสนี้นะครับมาอัปเดตนะครับข่าวสารนะครับทางการเงินล่าสุดรวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มี offer น่าสนใจน่าสนใจเนี่ยมาลองหาข้อมูลดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกท่านครับ
Oh Money Expo.
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจสมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 212 และ 216
งานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ครั้งที่ 7 พบ Promotion พิเศษจากธนาคารสถาบันการเงินการลงทุน เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถยนต์ กู้ซื้อมอเตอร์ไซค์ กู้ทำธุรกิจ ทำบัตรเครดิต บัตรเดบิต เงินฝากดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนเพิ่มผลตอบแทน หุ้นกองทุนทองคำประกันชีวิต ประกันภัย รู้ผลอนุมัติทันใจในงาน พบกัน 10-12 มีนาคมนี้ที่หาดใหญ่ฮอลล์เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จัดโดยการเงินธนาคาร